ลูกหนังศีตลาร่ำไห้ เปิดใจครั้งแรกปมแบนลูกหนังถูกเพื่อนในวงการขอเลิกคบ กลับประเทศไทยมาแล้วสำหรับลูกหนังศีตลา ลูกสาวของพระเอกผู้ล่วงลับตั้วศรัณยู ที่ได้ไปเดบิวต์ในนามสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปวง Hi-Key และหลังจากการเปิดตัวของวงกลับเจอกระแสดราม่าแบนลูกหนังจนเป็นสาเหตุให้ถอนตัว เพราะไม่อยากเป็นปัญหาให้ใคร ซึ่งในแฮชแท็กดังกล่าวก็ได้มีการขุดอดีตของสาวลูกหนังและคุณพ่อตั้วศรัณยู และจากประเด็นดังกล่าวก่อนหน้านี้ทางค่ายต้นสังกัดของลูกหนังก็ได้ออกมาแถลงการถึงประเด็นดังกล่าว ยืนยันไม่ปลดลูกหนังออกจากวง Hi-Key จนกระทั่งเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม ทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาแจ้งว่าลูกหนังศีตลาขอถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกวง Hi-Key หลังเดบิวต์เพียงแค่ 5 เดือนด้วยสถานการณ์ส่วนตัว จนกระทั่งลูกหนังศีตลาก็ได้ออกมาพูดเปิดใจครั้งแรก โดยเธอนั้นได้เผยว่าตนเป็นเด็กฝึกธรรมดา ซึ่งเด็กฝึกธรรมดากับเด็กฝึกที่เตรียมเดบิวต์จะต่างกัน เด็กฝึกธรรมดาเขาจะฝึกไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ว่าจะได้เดบิวต์วันไหน ความซีเรียสก็เลยต่างกัน พอรู้ก็ซีเรียสมากขึ้น จากที่เคยซ้อมสนุกๆกลายมาเป็นซ้อมทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ แต่พอใกล้จะเดบิวต์ก็ไม่มีวันหยุดตนก็รู้สึกเหนื่อย แล้วที่ช็อกมากก็คือการควบคุมการกินหรือน้ำหนัก เพราะปกติเป็นคนที่ชอบกิน แต่เขาให้เวลา 2 อาทิตย์กินแค่พริกหยวกและมันโถ ทางค่ายก็ถามว่าทำได้ไหมน้องทุกคนก็ตอบว่าทำได้ เราก็ทำได้ และน้ำหนักก็ลดตามเกณฑ์ที่เขาให้ไว้ และ 2 อาทิตย์นั้นก็เหนื่อยมาก เราทำด้วยความเข้าใจ ทางค่ายเขาต้องการแบบนี้ เราก็เข้าใจเขาเชื่อในตัวเรา เราก็เชื่อในตัวค่าย เราก็ไม่มีปัญหา และระหว่างที่เราเดบิวต์เราก็ร้องไห้บ่อยมาก แต่จะไม่ให้ใครเห็นว่าเราอ่อนแอ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่แทบจะไม่โทรไปบอก เพราะว่าไม่อยากทำให้เขาเป็นห่วง และช่วงก่อนเดบิวต์ก็จะมีหลากหลายความรู้สึกมาก เป้าหมายที่เรามองมาด้วยกันกำลังจะเกิดขึ้น แต่เมื่อทางค่ายก็ได้ประกาศเดบิวต์ออกไป ก็เกิดกระแสแบนลูกหนัง ซึ่งเริ่มมาจากทางค่ายวางคอนเซปต์เอาไว้ให้กระดาษมาแผ่นหนึ่ง เขียนข้อมูลตัวเองว่าเราชื่ออะไร ส่วนสูงเท่าไหร่ ใครคือแรงบันดาลใจ คำตอบของเราในตอนนั้นก็คือคุณพ่อ ซึ่งก็หนีไม่ได้ที่เขาจะไปขุดว่าน้องคนนี้คือใคร และคงไปโฟกัสที่คำตอบของเราเลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ตอนนั้นเราไม่ทราบเพราะมือถือไม่ได้อยู่กับตัว วันที่ค่ายประกาศออกไปแล้วน่าจะซ้อมถึงตี 3มือถือก็ฝากค่ายไว้ เขาก็คิดว่าเราไม่ควรเล่นมือถือก็หลับไป จนตื่นขึ้นมาค่ายก็เรียกเราคนเดียวในวงไปคุย เขาบอกว่าแม่โทรมาหา100 สายก็ให้คุยกับคุณแม่ ครั้งแรกที่ได้คุย คุณแม่ร้องไห้ แม่ก็อธิบายว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น และพอเรารู้เรื่องนี้เราก็เข้าไปดูในทวิตเตอร์เข้าไปอ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าช็อกเหมือนกัน แต่ก็พยายามทำความเข้าใจว่ามันมีเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องรับผลให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองทำมันมีผลอยู่แล้วไม่ว่าจะบวกหรือลบ เข้าใจว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น อดีตมันแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เราทำในอดีตทำให้คนกลุ่มไม่น้อยได้รับผลกระทบการไปร่วมชุมนุมณวันนั้น ความรู้ความเข้าใจของเราที่ไปเพราะเชื่อว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราคิดแค่นั้นจริง ๆ เราไม่พูดว่าเราไปด้วยความเป็นเด็ก เราไปด้วยความที่เราเชื่อแบบนั้น และคนที่ไปตรงนั้นก็มีจุดประสงค์ด้วยกันก็คือ อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ไม่คิดว่าอนาคตจะเป็นแบบนี้ หรือผลที่ตามมาที่เราทำไปตรงนั้นจะทำให้เราเสียใจ จากที่เมื่อก่อนตนเองไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ พอกลับมาคิดทบทวน จนวันหนึ่งมันเกิดเอฟเฟกต์กับคนรอบข้าง เป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุดหลังเกิดกระแสแบนไปแล้ว และเขาบอกอีกว่าเขามีภาระที่เขาต้องรับผิดชอบ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดีทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปเป็นภาระคนอื่น บางคนถึงขนาดที่ว่าขอ unfollow ไม่อยากมีปัญหากับคนในสังคม ไม่อยากมีปัญหากับสิ่งที่เรามี หรือบางคนขอลบรูปที่เคยถ่ายด้วยกัน เพราะโดนคนมาพูดไม่ดีว่าเป็นเพื่อนกัน บางคนโดน cancel งานเพราะเรา ถึงขั้นบางคนไปทะเลาะกับคนที่บ้าน จนเรารู้สึกว่าทำไมเราเป็นคนแบบนั้น ทำไมเราเป็นภาระเขาขนาดนั้น จนเราคิดว่าเราเป็นปัญหา พอเราคิดแบบนั้นก็เริ่มไม่รักตัวเอง ความมั่นใจเริ่มลดลง ความรู้สึกดีๆกับตัวเองก็เริ่มลดลง จนเราคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีนะวันนี้คนกลุ่มไม่น้อยเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำ ดังนั้นเราต้องขอโทษจริงๆ เรื่องด่าเรื่องแบนมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันมีคนที่ชอบและไม่ชอบเรา แต่เมื่อการ action ของเราทำให้ใครรู้สึกไม่ดี เราก็รู้สึกเสียใจ ความรู้สึกตอนที่ตัดสินใจออกจากวง หลังจากที่เกิดดราม่าขึ้น ปฏิเสธยากมากที่จะไม่เกิดเอฟเฟกต์กับคนในวง บางคนฝึกมานานกว่าเรา ไม่อยากให้เขาต้องมาได้รับผลกระทบจากเรื่องหนึ่งที่เราทำทั้งที่เขาไม่ทราบอะไรเลย แม่เราก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้น แต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เราคิดว่าเราเป็นปัญหาในวง ถึงน้องๆในวงจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเอฟเฟกต์จากเรามันไปกระทบกับคนทั้งวง ทำให้น้องคนที่เขาไม่รู้เรื่องต้องมารับแรงกดดันจากทางค่าย หรือคอมเมนต์ที่เขาเห็น เราก็คิดว่าเราอยากจะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นแค่เราคนเดียวจริงๆ แล้วเอฟเฟกต์มันไปกระทบกับน้องๆทั้ง3คนที่เขาไม่รู้เรื่องทางค่ายด้วย ครอบครัวของน้องด้วย และก็ครอบครัวของเราด้วย